สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาติดตั้งกล้องวงจรปิดโซลาร์เซลล์นะครับ GLINK ตัวนี้นะครับ ZQS 099 นะครับ ตัวนี้ก็สามารถพูดคุยโต้ตอบได้นะครับ ความละเอียด 3 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้บันทึกผ่าน memory สูงสุด 128 ครับ ดูผ่านมือถือผ่าน 4G นะครับ ตัวนี้จะเป็น body เหล็กนะครับ body เหล็กสามารถ pan tilt zoom ได้นะครับ ตัวนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อง reset ช่อง reset ปุ่ม reset นะครับ สีขาวแล้วก็เสียบ memory แล้วก็เสียบซิมการ์ดนะครับ ตรงนี้จะเป็นช่องปุ่มเปิดปิดของตัวกล้องนะครับติดตั้ง 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้างานติดตั้งกันนะครับ
ก่อนจะติดตั้งให้ลูกค้าดาวน์โหลดแอป U-Box ให้เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้อง GLINK Solarcell ครับ ประกอบแผงพร้อมใส่ซิมและ memory ตัวกล้องให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าเชื่อมเสาพร้อมแผงยึดกล้องโซลาร์เซลล์มาให้ผมแล้วนะครับ ผมก็ทำการติดตั้งช่วยลูกค้านะครับ นี่ก็เป็นภาพที่ได้ครับหลังจากที่เชื่อมต่อเข้ากับแอป U-Box แล้วนะครับ ก่อนกลับลูกค้าก็มีกล้วยกับมะละกอไว้เป็นของฝากกลับบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ